วันนี้ครับเราเชื่อดูโปรก็กลับมาดูเกม ARBS กันเดี๋ยวนะฮะซึ่งก็บอกเลยว่านะครับเราจะมาเล่นตามที่ทุกคนอยากให้ผมเล่นกันนะครับแต่ที่จริงผมก็อยากให้ทุกคนขอที่จะเล่นตัวนี้แหละนะครับมันก็คือไททันโอ้โห เราพวกไททันครับซึ่งไม่ได้มีกันแค่นี้นะครับอันนี้ผมสร้างย่อยๆไว้ก่อนนะครับนะ ซึ่งอันดับแรกนะครับเหล่าไททันนะครับจะต้องโดนขัดขวางด้วยมนุษย์ยุคสมัยกรุงโรมนะครับแล้วก็กลุ่มสปาร์ตันแล้วก็กลุ่มคาทอลิกแล้วก็กลุ่มเอ็มอัพนะครับหรือว่าคนป่าแล้วนั่นเองจัดการมันลุยอ้าวยิงใครวะน่ะอ้าวเอาไว้แตกคอกันนิดนึงนะครับไอ้นี่เป็นทรยศนะครับเป็นไททันเป็นไททันที่ปลอมตัวมานะครับนะเอาละนี่มันไททันหญิงนะครับนี่เอาละเว้ยโอ้มันทับเราแล้วอ่ะ ไปเลยบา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 บอไปแล้วพวกมันทับเราโอ้โห ไอ้นั่นแม่งเละแน่นอนเลยว่ะนะครับตอนนี้นะครับเราไม่รู้นะครับระหว่างไททันกับมนุษย์ใครจะเหนือกว่ากันนะครับนะนี่อันนี้ไม่ต้องมีทีมสำรวจไม่ต้องมีทีมสารวัตรอะไรทั้งสิ้นนะครับนะ <laughs> อยู่ด้วยกันเองเลยนะครับนะเรามนุษย์ยุคก่อนก็สามารถฆ่าไททันได้ไม่ต้องมีเครื่องยิงสามมิติอะไรทั้งสิ้นนะครับนี่เอาดิเอาดิเอาดิโอ้โหเราไททันเนี่ยเอาละเว้ยตอนนี้เหล่าไททันกับมนุษย์แม่งเหลือเท่าๆกันแล้วว่ะเราจะรู้สึกว่าตอนนี้นะครับเหล่าไททันกำลังจะตายแล้วชิบหายเหล่าไททันบอก ล้มไปหนึ่งครับ แอะล้มไปสองเรียบร้อยพวกเราดีฉลองกินไททันกัน แม่งแดกไททันอีกแล้วเหรอมึงเนี่ยนะครับนะกูกินทุกอย่างเหรอเว้ยเฮ้ย เอาละครับตอนนี้เราก็ได้มีกำแพงการไททันไว้นะครับนะซึ่งก็จะมีตัวผมนะครับที่คอยเล่นอยู่ด้วยนะครับแล้วก็มีกองทัพทหารเรา กองปราบสารวัตรนะครับนะแล้วก็โอ้โหหน่วยsecurity นะครับป้องกันระดับกำแพงไว้นะครับนะแล้วก็มีหน่วยแนวรบแนวหน้านะครับนะซึ่งมีเกาะเต็มตัวเลยนะครับนะแล้วเราก็ได้เจอกับไททันตัวนี้นะครับตัวแรกนะครับที่ผมสร้างดูซิจะเป็นยังไงรุยมันตึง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 ระวังด้วยมันบุกเราไททันตัวนี้ยิงเข้าไปแต่ไม่ต้องห่วงพวกเรามีเกาะอย่างดีนะครับโอ้โหมันคีบเพื่อนเราไปแล้ว ช่วยด้วยสตีฟกูตายแล้วโดนชิมโอ้โหทะลุท้อง ตายหนึ่งนะครับนะตอนนี้ตอนนี้พวกเรามันรบเราต้องประชากยิงเรานะครับนะเดี๋ยวผมเล่นตัวผมดีกว่านะครับนะเอาละฉันจะจัดการด้วยตัวเองเฮ้ยแม่งมีดาบด้วยเฮ้ย ไม่ใช่ดาบนี่ เอาละฉันจะออกไปด้านนอกทุกคนจัดการมันไอ้ไททันตัวนี้ นี่แน่นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่มันตายแล้วทุกคนฮ่าฮ่าไททันมันช่างกากจริงๆ แต่หารู้ไหมว่าไททันตัวนี้แค่เป็นไททันเวลแรกเท่านั้นนะครับที่ผมสร้าง เอาละครับต่อมาเราต้องมาเจอกับลูกไททัน แม่งหน้าตาน่าเกลียดจังเลยพวกเราตอนวันโว้ยแล้วไปบอกโอ้โหแม่งกูน่าจะไม่รอดว่ะแม่งเฮ้ยอย่าให้พวกมันเข้ามากำแพงได้อย่าให้พวกมันเข้ามากำแพงได้ โอ้โหมันบ้าเหลือเกินมันคือลูกไททันนะครับพวกนี้นะครับนะเอาละเดี๋ยวฉันจะไปจัดการมันด้วยตัวฉันเองโอเคตอนนี้มีปืนอาวุธพร้อมโอเคอย่าให้มันเข้ามาข้างในได้ฟุ่มกระโดดไปแล้วครับเฮ้ยฉันอยู่ด้านบนตรงนี้นี่แน่นี่แน่ระวังอย่าให้มันเดินเข้ามาได้มันเข้ามาแล้วทุกคนเก็บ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 อย่าเข้ามาอะไรมึงอะไรมึงยิง headshot ไปดิ headshot ไปดิ อะไรเรากูใส่ชุดเกราะนะเว้ยอะไรมึงอะไรมึงไอพวกไททัน baby เฮ้ยไปอยู่กับเพื่อนก่อนนะครับนะไปอยู่กับแก๊งสามชานี้ก่อนนะฮะยิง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 ตายตายแอะมึงอะไรมึงอะไรมึงกูอยู่นี่เฮ้ยนี่เข้าไปอยู่ข้างในตรงนี้นะครับนี่เอาละเอ้ยพวกนายกระสุนหมดแล้วเหรอโอเคเดี๋ยวฉันช่วยเดี๋ยวฉันช่วยเดี๋ยวฉันช่วยเองเดี๋ยวฉันช่วยเองนี่เอากระสุนพวกมันนะครับนะ <laughs> เร็วจริงๆนี่ นี่แน่นี่แน่พวกไททันตาย ตายปัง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 ตายเรียบร้อยไม่มีใครรอดนะครับนะผมเก็บด้วยปืนลูกซองอะไรพวกมึงยิงอะไรพวกมึงยิงอะไรกัน พวกมึงยิงอะไรกันพวกมึงยิงอะไรกันดิฆ่ากันทั้งพวกตัวเองนะครับสงสัยกูโดนไททันผีสิงนะครับนะสิงล่างนะครับนะ <laughs> นะครับนี่ยิงไปดิยิงไปดิอะไรมึง อะไร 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 เรียบร้อยนะครับนะ <laughs> ชนะแบบชนะจริงๆนะครับชนะแบบชนะทีมตัวเองแล้วก็ชนะทีมฝ่ายตรงข้ามเลยนะครับเพราะฆ่าทั้งทีมตัวเองและท่า <laughs> ฝ่ายตรงข้ามด้วยนะครับแม่งโคตรบ้าบอเลยผมเล่น เอาละครับต่อมาลองเจอกับไททันก๊อปปี้ช้างนะครับโอ้โหมันหน้าตาน่าเกลียดจังเลยว่าพวกเราหยุดมันโอ้โหชิบหายหยุดไม่ได้ด้วยนะครับไททันตัวนี้แม่งเร็วผิดปกตินะครับนะเฮ้ยพวกเราหยุดให้มันให้ได้โอ้โหดูดิดูมันชนดิมันขวิดนะครับพวกแม่งน่ากลัวชิบหายเลยว่ะนะครับผมต้องเล่นตัวผมแล้วแหละโอเคปฏิบัติการนาโต้เริ่มได้แล้วกูจะเล่นแล้วเอาไม่เล่นละเอาชิบหายแล้วมันมาแล้วมึงมาอะไรตอนนี้ชิบหายแล้วเฮ้ยหยุดก่อนชิบหายแล้วกูชิบหายแล้วกูขึ้นไปด้านบนดีกว่าขึ้นไปด้านบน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 จะมีตัวกูอีกตัวหนึ่งเว้ยเฮ้ยนี่ นี่เดี๋ยวนะครับนะไอ้พวกนี้มันขึ้นมาด้านบนไม่ได้หรอกนี่นี่ นี่ นี่โอ้โหดูมันตาดูตามันมองผมแม่งน่ากลัวชิบหายเลยนะครับนะถ้าผมโดดเข้าไปในกองนี้จะเป็นไรไหมเนี่ยนะลองโดดไปดิโอ้ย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 ว้าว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 จะไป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 โอ้ยกูตายห่าแล้วมาช่วยกูทีช่วยกูทีโอ้ตอนนี้ผมโดนลุมสกรรมนะครับนะเอาละเจอตัวหนึ่งช่วยเฮ้ยหยุดตัวยุ่งกับตัวกูเดี๋ยวนี้หยุดยุ่งกับตัวกูเดี๋ยวนี้เดี๋ยวก่อนแม่งมันอึดจังเลยวะ นี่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 ตายตายซะพวกมึงตายตายอะไรมองอะไรกันแม่งน่ากลัวว่ะดูไปดูมาก็น่ากลัวนะเนี่ยเฮ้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 ยมันเริ่มจะไต่ขึ้นมาแล้วว่ะสงสัยนะครับนะโอ้โหจะโดนพวกฝูงนี้เอาไม่อยู่จริงๆนะครับนะฝูงนี้ เอาละต่อมาลูกศิษย์ไอ้ข่อยหรือว่ากอริลลายักษ์ของเราจะต้องมาเจอกับไททันโอ้โหวิปริตนะครับเอาเลยแม่โอ้โหหมัดมันใหญ่ชิบหายเลยว่าใครสร้างแกขึ้นมาว่าอยากรู้จริงๆเลยห้าม spoil นะไอสัตว์นะครับนะนี่เนี่ยโอ้โหเอาดิโอ้แกโอ้โห โหดูมันต่อยนี่ต่อยคืนดูเลือดดูเลือดนะครับนะเฮ้ยมันต่อยหนักว่ะมันต่อยหนักว่ะเราต่อยมันแทบจะไม่เข้าเลยว่ะโอ้กูฝึกมวยมาดีนะเนี่ยทำไมมึงเก่งจังเลยวะนี่ทุ่มไปทุ่มไปทุ่มไปโอ้โหโดนต่อยหัวโดนต่อยหน้าโอ้โหต่อยทันยักษ์ตัวนี้มันโหดเหลือเกินผมคิดว่ากอริลลาตัวเดียวคงเอาไม่อยู่นะครับนี่โอ้โหโดนต่อยปิวเลยอะนะครับผมบอกเลยว่ายิ่งขนาดใหญ่นะครับยิ่งต่อยปิวได้ง่ายนะครับดูดิโอ้โหต่อยหน้า <laughs> มาดิมึงมาดิโอ้โหต่อยหน้าสั่นนะหน้าสั่นนี่อะไรมึงคิดว่ามึงตัวใหญ่จะชนะกูได้งั้นเหรอแต่มึงก็มีสิทธินะเพราะตอนนี้เลือดกูเหลือครึ่งแล้วไอชิบหายเอ้ย โอ้โหโดนต่อยทีแม่งตัวเคลื่อนเลยนะครับนะกอริลลานะครับจากเป็นตัวที่ใหญ่ที่สุดในแทบจะในเกมเลยก็ว่าได้นี่อะไรอย่ามาแตะฉันอย่ามาแตะฉันอุ้ยอย่ามาต่อยนี่ทุบพื้นอย่ามาแตะต้องตัวฉันมานี่เนี่ยทุบหัวไปดิทุบหัวมันนี่เนี่ยต่อยหัวมัน แต่ท่านบอก ไททันบ้ากามนะครับแม่งตัวใหญ่ชิบหายนะครับนะตัวใหญ่เกินนะครับนะนี่เอาจากการมันทุบมันก็ได้ทำไงก็ได้เร็วเร็วมึงจะตายอยู่แล้วแล้วเข้าทำอะไรสักอย่างโอ้กูไม่ทำอะไรทั้งนั้นละกูจะสู้แบบที่กูเคยสู้แต่รู้สึกว่ากูจะไม่รอดว่ะฝากบอกแม่กูด้วยนะว่ากูรักเขาไอ้ข่อยเอ้ย ตัวอ่อนเลยทีเดียวนะครับนะแม่งสู้ยาก นี่ไททันมันเจอกับแก๊งแมลงปีศาจมึงตายแน่ไททันตัวนี้มึง จะมากินกู แฮ่พวกเรากินมันเร็วโอ้โหนะครับนะผมบอกเลยไททันตัวนี้ตายแน่นะครับนะแต่ไททันแม่งอึดกว่าตัวนี้นะครับนะโอ้โหถึงว่าสมควรมากเลยนะครับที่บ้างกามได้ขนาดนี้นะครับดูมันอู้อย่ามายุ่งกับฉันฉันไม่อยากเป็นบวมฉันไม่อยากตัวบวม ฉันยิ่งแพ้ผึ้งอยู่อะไรกันเนี่ย อย่ามายุ่งกับฉัน ฝากลูกมีค่าด้วย มันติดหน้าติดตัวกูไปหมดแล้ว ตายนะครับนะไททันตัวนี้แพ้ฝูงแมลงนะครับนะเรียบร้อย เอาละครับต่อมาต้องมาเจอกับไททันสังหาร โอ้โหไททันตัวนี้นะครับหน้าตาแม่งแปลกพิลึกกึกกือมากนะครับแต่บอกเลยว่าโหดสุดๆจิ้ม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 
แค่พวกเรากำลังจะตายแล้วไททันตัวนี้มันคืออะไรกันพวกเราทำอะไรมันไม่ได้เลย เราจะกัดอะไรวะเนี่ยมันไม่มีอะไรให้กัดเลยไอ้ซ่า
นะครับจะสู้มันยังไงล่ะเนี่ยครับตอนนี้มันไม่มีเลือดอ๋อมีอยู่นะครับนะเป็นกล่องนะครับนะต้องกัดกล่องไม่ใช่กัดโร่มึงกัดโร่มันอยู่
T-rex โดนจิ้มเล่น
ไททันตัวนี้นะครับโหดเหลือเกินเป็นเหมือนไททันเครื่องจักรนะครับนะเป็นหนึ่งไททันแบบที่โดนดัดแปลงมาจากมนุษย์ต่างดาวอีกทีหนึ่ง <laughs> ซึ่งหน้าตาแม่งประหลาดดู T-rex
T-rex โดนขี้หัวนะครับ
นี่จิ้มพวกนี้ครับ
แฮะตายทีละตัวแล้วพวกเราโอ้ T-rex กำลังจะตายเองไม่ช้านะครับนะส่วนโอ้โหคาโนทรัสกูโดนทับเบนแต่นะครับนะโอ้โหนะครับนะรู้สึกว่าจะสู้ยากเฮ้ยพวกเรากำลังจะฆ่ามันได้แล้วนิดเดียวเราแค่ต้องใช้ความหวังความฝันนะครับเอ้ยมันจะเอียงทับกูอีกแล้วเฮ้ยเฮ้ยนี่กัดอะไรมึงกัดหนามมึงอยู่มันน่า T-rex มึงรู้ไปเนี่ยนะครับดู T-rex แม่งโง่ใช่ไหมนะครับนะแต่เสือกชนะด้วยงงเลยนะครับ
เอาละครับต่อมาไม่เล่นไม่ได้แล้วมันต้องเจอกับไททันงูโอ้โหโคตรเท่นะครับนะไททันงูตัวนี้มาดูกันนะครับฟุบนี่โอ้โหอันตรายแน่กูบอกเลยไม่มีใครแตะตัวมันได้แน่ๆนะครับนี่อะไรกัดอะไรกัดเข้าไป
เอ๊ะพวกเราทำไมเรากัดเราโดนฉกแทนวะเนี่ย มันเหมือนมีหน้างูหลายๆตัวอยู่คุ้มกันมันเลย
ดูดิโอ้โหไททันงูตัวนี้โอ้โหเอาดิมีโสบด้วย โอ้โหโคตรโหดนะครับไททันงูตัวนี้แม่งเอ้ย เอาละพวกเราคือนักรบไททันเขามีแต่นักสำรวจยิงเครื่องสามมิติ
อันนี้แม่งขี่แองคิโลซอรัสนะครับโคตรเฟี้ยว
เอาละนะครับเราจะมาล่างูกันงูไททันยักษ์นี่โอ้โหโอ้โห
มันทิ่มคอหอยกูแล้ว โอ้โหฟาดไปเสียงดังฟังชัดนะครับ
นี่เอาดิโอ้โหแต่สู้ยาก
กูว่ามึงนี้เถอะพวกกูว่านี้เถอะเราไม่ชนะมันหรอกไม่น่าเลยนะครับตายแอะ
เอาละครับงั้นเรามาเจอกับไททันที่โอ้โหแม่งตัวนี้แม่งเท่สุดแล้วเท่าที่กูทางสร้างมานะครับนะโอ้ยแม่งโคตรเท่เลยไททันบ้าอะไรวะเนี่ย เอาละตาม step นะครับเจอกับ Siren Head นะครับไททันโอ้โหผมบอกแล้วนะครับนะปรับตัวใหญ่มากไม่ดีแต่ก็บอกเลยกูก็ยังโดนได้เว้ยโอ้โห ตก
แขนหลุดข้างหนึ่งด้วย นี่แหละครับนะการสร้างตัวใหญ่มากเกินไปเพราะฉะนั้นในเกมนี้เรายังไม่สามารถสร้างไททัน60 เมตรได้นะครับนะสร้างสูงมากเกินไปตกเลย
อุ้ยเอาละครับตอนนี้ไททันนะครับกลายเป็นแม่นาคพระโขนง
ไททันกลายเป็นแม่นาค
ตกนะครับนะ แล้วแขนมันก็ แขนมันยังยืดอยู่ด้วย เอาแขนกูคืนมา ดูแขนดูแขน โคตรม่วนส่วนไซเลนเทนมันก็ไม่ทับเตี่ยอะไรเลยนะครับนะยืนอยู่ซื่อๆนะครับ เอาละงั้นมาเจอกับนี่งูนะครับนะจากที่จะเจอตั้งแต่แต่แรกอยู่แล้วนะครับแต่ตะกี้ผมเล่นเพลินไปหน่อยเอาละนี่งูฉกขาแล้วโอ้ไททันมึงยืดเป็นแม่นางอีกแล้วนะมึงคิดว่าเป็นรูฟี่หรือไงนะครับไททันรูฟี่นะครับนะเอาดิเอาดิใครชนะนะครับนะงูชนะนะครับนะไททันมึงเป็นบ้าอะไรของมึงวะเนี่ยนะงงมากเลย ไททันมือลูฟี่ มันจะโหดสักแค่ไหนเชียวโอ้โหเจอกับฝูงไททันนะครับเอาละมาดูกันนะครับนะตัวเดียวนะครับดูซิจะสู้ได้ทั้งกองทัพหรือเปล่าครับไททันกับไม่มีหัวไม่มีแขนนะครับ โอ้โหโอ้โหโดนรุมสกรรมโดนรุมสกรรมยำเปโดนรุมสกรรมยำเป โดนจิ้มตูดโดนจิ้มโดนจิ้มโดนจิ้ม โอ้โหนะครับรู้สึกว่าไอ้งูนี่จะเก่งเหลือเกินนะครับนะสู้ยากยากนะครับนะเพราะว่าแตะตัวมันไม่ได้ดูดิแตะตัวมันก็โดนจิ้มแตะตัวมันก็โดนจิ้มแตะตัวมันก็โดนจิ้มโอ้โหนะครับนะโหดเกินนะครับสำหรับไททันตัวนี้นะครับนะนี่โอ้โหโดนจิ้มโดนจิ้ม พวกเราฆ่ามันไม่ได้เลยว่ะหัวหน้าจะฆ่ามันได้ไงล่ะตัวมึงก็ไม่มีแขนมึงก็ไม่มีนะครับมึงจะเอาอะไรไปสู้เขานะครับนะ ก็ถูกครับแม่ง เอาหลังงั้นมึงเจอกับรถถังรุ่นใหม่ที่ยากจะต่อกรโอ้โหยิง missile มึงเอาดิมึงตายกูบอกเลยมึงตายมึงเจออย่างนี้มึงตายนี่รถถังยิงไททันของแท้นะครับไม่สามารถที่จะยิงเข้ามาระยะประชิดได้ด้วยนะครับนี่ตายเรียบร้อยโอ้โหดูมันดิ้นดูมันดิ้น นี่แหละวิธีการปราบไททันอย่างแท้จริง เอาครับต่อมาสงครามระหว่างมนุษย์กับไททันนะครับได้บังเกิดขึ้นโอ้โหซึ่งมีไททันหลายตัวเพียบเลยพวกเราหยุดมันไว้เฮ้ยไททันช้างชิบหายแล้วดูดิไททันช้างดูมือมันดิดูงวงมันดิแม่งหน้าตาโคตรน่าแปลกเลยนะครับนะเป็นมือกรงเล็บด้วยนะครับนะงวงมันหน้าตาทุเรศมากนะครับโอ้โหดูดิดูโอ้โหตอนนี้ทุกคนกำลังเข้ามารุมนะครับเข้ามารุมไอ้ตรงตัวไททันเอ้ยเข้ามารุมตรงรถถังเอาไว้กำจัดไททันนะครับซึ่งรู้สึกว่าไอ้งูนี่จะเรียกพวกมาแก้แค้นนะครับนะเพราะครั้งตะกี้ไปมาแพ้นะครับส่วนทหารที่อยู่บริเวณด้านนอกนะครับโดนกัดกินตายหมดแล้วนะครับนะ นี่โอ้โหเป็นไง ชนะว่ะไททันชนะว่ะนะครับโอ้โหเรามนุษย์ได้พ่ายแพ้ไปนะครับสำหรับศึกนี้นะครับนะ อ่ะโอเคนะครับสำหรับวันนี้ในการเล่น ARBS นะครับในคอนเทนต์ไททันของเราก็จบเป็นเท่านี้นะครับซึ่งก็มั่วๆหน่อยนะครับนะ <laughs> เพราะว่าเราก็ ไม่รู้จะเล่นยังไงจะสร้างยังไงกับตัวไททันนะครับนะ พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันพี่ก็สร้างออกมาได้ตลกอย่างนี้แหละนะครับนะ แล้วเราดูต่อไปนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับสำหรับคอนเทนต์ ARBS เพราะพี่คิดว่าพี่น่าจะสร้างแบบแนวกับดักแนวตลกๆแล้วนะครับนะนับจากนี้นะฮะ ไป
แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ